น้องณดากับคลิปเต้นดึงพ่อแม่ กบบรู๊คเข้าเฟรมด้วยน่ารักมาก อบอุ่นจริงๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวปุณณกันต์กับสมาชิกทั้งสี่คน กบสุวนันท์กับสามีบรู๊ค ดนุพร กับลูกๆทั้งน้องณดา ลูกสาวคนโตและลูกชายคนเล็ก น้องณดล กับภาพล่าสุดที่คุณพ่อคุณแม่รวมตัวกันพร้อมหน้า และทางด้านแม่กบสุวนันท์และลูกสาวที่ได้โพสต์ภาพครอบครัวน่ารักน่ารักลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Family Dinner และก็ยังมีคลิปที่น้องณดานั้นเต้นและดึงพ่อแม่เข้ามาร่วมเฟรมด้วยน่ารักมากๆ เสียดายว่าขาดน้องณดลอีกคน และใดๆก็คือลูกๆนั้นเริ่มโตเป็นวัยรุ่นกันแล้ว แต่คุณพ่อคุณแม่นั้นยังหน้าเด็กเหมือนเดิมเลย กบบรู๊คนั้นยังกับสมัยเล่นละครด้วยกัน ลูกๆโตทันคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ